เห็นแมวน้ำเลย น้องอยู่กับปลาคาร์ฟเลยผู้ชม นี่เห็นไหม สวัสดีครับน้อง หูตัวใหญ่มากเจม ดูดิ หูตัวใหญ่มาก ผมไม่กล้าเอามือจุ่ม ใหญ่มากผู้ชมใหญ่มากโอ้ยน้องสวัสดีครับ สวัสดีจ้าสวัสดีจ้าเหมือนหมูน้ำเลยว่ะ นี่ผู้ชมสวยจริง มุมนี้สวยจริง อ่าผู้ชมเห็นน้องไหม ผมไม่มั่นใจน้องเป็นเต่าหรือเป็นตะภาพตะภาพตะภาพ ในจุดนี้ผมไปสอบถามมาแล้วนะครับ จริงๆน้องคือเต่าบินหรือเต่าจมูกหมู อาหารที่น้องกินนะครับ ก็คืออาหารเม็ดเหมือนปลาคาร์ฟเลย แล้วก็จะมีให้เป็นผักด้วยนะครับ พวกผักบุ้งผักกาดอย่างเงี้ย ในคลิปจะพูดผิดเป็นตะภาพตะภาพยังไงก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ น้องเบ๊วๆเลยครับ ไม่กลัวคนด้วย ไม่กลัวคนไม่ตื่นคนด้วย ไหนผู้ชม อย่างเจ๋งอะแต่ว่าบ่อบ่อเราน่าจะไม่ได้เนอะเจมส์เนาะเพราะว่า <laughs> บ่อเราบ่อผมอะทาสีทาผนังสีดำนะครับ น้องสวัสดีครับสวัสดีครับน้อง ทำไมน้อง อุ้ยถ้ายื่นมือไปไม่แน่ว่ะเจมส์ น้องอาจจะหิวข้าวหูตัวใหญ่มากเจมส์ ดูดิ หูตัวใหญ่มาก ผมไม่กล้าเอามือจุ่ม ใหญ่มากผู้ชมใหญ่มากโอ้ยน้องสวัสดีครับ สวัสดีจ้าสวัสดีจ้าเหมือนหมูน้ำเลยว่ะ เห็นแมวน้ำเลย น้องอยู่กับปลาคาร์ฟเลยผู้ชม นี่เห็นไหม เอ้ยเรามาอัปเดตบ่อปลาคาร์ฟไม่ใช่เรามาดูฟาร์มปลาเลยเราจะมาดูตะภาพวะ โอ้พี่เจมส์วันนี้พี่เจมส์ happy มากบ่อนี้สวยจริงว่ะเจมส์ โอ้โหผู้ชมสวยมากเลย โอ้ชากอยตัวนี้เจมส์ชากอยกินลินว่ะ อย่างเชื่องว่ะ เนี่ยผู้ชม ตะภาพกับปลาคาร์ฟอยู่ด้วยกันแบบชิวๆเลยอ่ะ ใครที่เพิ่งกดเข้ามานะ ผมไงผมฝาก ถ้าเกิดชอบอะไรเกี่ยวกับปลาแบบนี้นะ ฝากกด sub ให้แน่เด้อผู้ชมเด้อกด sub ให้จักจึกนะ ช่วยกดถูกใจให้จะเป็นพระคุณอย่างยิ่ง ขอให้เจริญรุ่งเรือง ขอให้ happy ขอให้มีแฟนสวยแฟนหล่อ ขอให้ร่ำรวยเงินทองกันเนาะ การที่ผู้ชมกดถูกใจให้เนี่ย มันทำให้ผู้ชมท่านอื่นที่ไม่เคยเข้ามาดูคลิปของเราเนี่ย มีโอกาสที่จะเข้ามาดูมากขึ้นนะครับ อันนี้คือกฎเกณฑ์ของ YouTube นะ เอามานี่ สวัสดีก่อนผู้ชม สวัสดีก่อนนะเบื้องหน้าพี่เจมส์พี่เจมส์บ๊ายบาย บ๊ายบาย สวัสดีครับบ๊ายบายเด้อบ๊ายบายเด้อผู้ชมเด้อบ๊ายบาย